สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปฤดูกาล 2021-2022 เตียโก อาคันทาร่ากองกลางของลิเวอร์พูลบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่ทีมชนะวูฟแฮมตัน 3-1 ซึ่งล่าสุด The Atlantic รายงานว่าผลการตรวจพบว่าเตียโก้มีปัญหาบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายต้องทำงานหนักในการเรียกความฟิตและยังต้องลุ้นว่าร่างกายจะสมบูรณ์ทันเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดหรือไม่ ทั้งนี้เจอเก้นคล็อปกุนซือหงแดงต้องเสียฟาบินโญที่บาดเจ็บจากเกมบุกชนะแอสตันวิลล่า 2-1 แต่ยังหวังว่าฟาบินโญจะกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์นี้และต้องลุ้นให้ฟิตทันเกมที่กรุงปารีสเช่นกัน กาเบรียล เชซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยสื่อในอังกฤษโยงว่าเขาได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลที่ต้องการหากองหน้ารายใหม่ซึ่งล่าสุดเชซุสเปิดเผยกับ ESPN ว่าเขาได้ตัดสินใจถึงสิ่งที่ต้องการไว้แล้วพร้อมแจ้งไปยังสโมสรและเอเย่นต์ของเขาแล้วด้วยทั้งนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าเชซุสต้องการย้ายออกจากเรือใบสีฟ้าและไม่มีความประสงค์ต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งกำลังจะหมดกลางปีหน้าโดยสโมสรและตัวแทนนักเตะกำลังดำเนินการตามความต้องการของนักเตะมาร์กอส อลองโซจะสอบถามเชลซีเรื่องการอำลาทีมเพื่อย้ายไปบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ตามใจปรารถนาขณะที่มาก้าสื่อในสเปนรายงานว่าบาร์เซโลนาเชื่อว่าไม่มีปัญหาใดๆในการทำข้อตกลงกับอลอนโซเพราะนักเตะอยากย้ายไปเล่นในสเปนและการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูเป็นโอกาสที่ไม่อาจปฏิเสธได้ดังนั้นมาร์กอส อลอนโซจะหารือกับต้นสังกัดเรื่องการย้ายทีมทั้งนี้อลอนโซเหลือสัญญากับเชลซีถึงกลางปี 2023 ดังนั้นบาร์เซโลนาจะต้องตกลงค่าตัวให้ได้ซึ่งคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านยูโรซึ่งบาร์เซโลนาไม่ต้องการจ่ายค่าตัวนักเตะสูงขนาดนั้นแน่นอนรูเบน เนเวส มิดฟิลด์ของวูฟแฮมตันบอกใบ้ถึงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเจ้าตัวหลั่งน้ำตาตอนจบเกมแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 โดยหลังเกมนี้เนเวสได้กล่าวว่าเขาต้องการดำเนินชีวิตตามความฝันซึ่งถูกตีความว่าตัวเนเวสมีโอกาสย้ายออกจากวูฟแฮมตันไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้จากการรายงานของ The Atlantic คีเลียน เอ็มบัปเป้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงออกไปจนถึงกลางปี 2025 ทำให้ส่งผลกลับไปหาโมนาโกอดีตต้นสังกัดของเอ็มบัปเป้เพราะว่า ย้อนกลับไปในปี 2017 เอ็มบัปเป้ถูกเปแอสเชยืมตัวมาจากโมนาโก พร้อมมีออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรที่ 180 ล้านยูโร โดยเปแอสเชจ่ายเงินก้อนแรก 90 ล้านยูโร ในปี 2018 เพื่อดึงเอ็มบัปเป้มาครอบครองแบบถาวร ก่อนจะจ่ายเพิ่มอีก 55 ล้านยูโรในปีต่อมา ซึ่งล่าสุด RMC เปิดเผยว่าโมนาโกจะรับเงินอีก 35 ล้านยูโร ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้กับเปแอสเชว่าถ้าเอ็มบัปเป้ต่อสัญญาใหม่หรือย้ายทีม ในขณะที่ยังเหลือสัญญากับเปแอสเช ทางเปแอสเชจะต้องจ่ายเงินให้กับโมนาโกอีก 35 ล้านยูโร ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ